รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการหลักสูตร 108 อาชีพกศนค่ะ รายการที่จะคัดสรรอาชีพที่น่าสนใจมานำเสนอต่อท่านผู้ชมกับดิฉันพรวิรินทร์วินชวนค่ะ ค่ะ วันนี้ดิฉันได้พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่กลุ่มเพ้นลายผ้าปาเต๊ะ เทศบาลตำบลห้วยยอด อำเภอห้วยยอด จังหวัดตรังค่ะ ที่นี่มีอาชีพที่น่าสนใจนั่นก็คืออาชีพการทำกระเป๋าผ้าด้วยผ้าปาเต๊ะ ซึ่งวันนี้เราจะมาพูดคุยและถามความรู้จากท่านรองประธานกลุ่มเพ้นลายผ้าปาเต๊ะ ซึ่งอยู่ที่เทศบาลตำบลห้วยยอด อำเภอห้วยยอด จังหวัดตรังแห่งนี้ค่ะ นั่นก็คือคุณกัญญาพานิชและตอนนี้เราก็อยู่กับท่านแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ คุณกัญญาคะ
สวัสดีค่ะ
ขอให้ท่านได้แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ดิฉันนางกัญญาพานิช เป็น รองประธานกลุ่มเป็นลายผ้าปาเต๊ะ เทศบาลตำบลห้วยยอดค่ะ
ค่ะ ในปัจจุบันตอนนี้เราได้มีสมาชิกกลุ่มอยู่ทั้งหมดกี่ท่านได้คะ
ประมาณ 30 กว่าคน
ค่ะ
แต่ปฏิบัติงานอยู่ประจำก็ประมาณ 20 คนค่ะ
ค่ะ เราได้เริ่มต้น การรวมสมาชิกกลุ่มกัน
รวมกันมาประมาณ
นานหรือยังคะ
7 ปีแล้วค่ะ
7 ปีแล้วนะคะโหถือว่าเป็นกลุ่มที่มีความเข้มแข็งทีเดียวนะคะ
ค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
จำนวนสมาชิกกลุ่มนี้ถือว่าเยอะเยอะพอสมควรเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ทีนี้ เมื่อมีการรวมกลุ่มกันแล้วเนี่ย กลุ่มได้มีการคิดค้นพัฒนางานการทำกระเป๋าผ้าเนี่ย มีรูปแบบยังไงบ้างคะ
ปกตินะจะมีการไปเจอกันสัปดาห์ละครั้งค่ะ เน้นในวันศุกร์เพราะว่าสถานที่ของเราไม่มี
ค่ะ ค่ะ
แต่งบประมาณส่วนใหญ่เราได้จากกศน.
ค่ะ
ตำบลห้วยยอดค่ะ
ค่ะ
แต่สถานที่เราไปใช้อาคารอเนกประสงค์ที่ผู้สูงวัย
ค่ะ
โรงเรียนผู้สูงวัยของเทศบาลตำบลห้วยยอด
ค่ะ
ซึ่งเขาก็ให้การสนับสนุนดีค่ะเราได้ใช้น้ำใช้ไฟ
ค่ะ
ค่ะ ปกติถ้าเราจะเอาทุกวันไม่ได้เพราะว่าที่นั่นมันมี กิจกรรมไปสลับกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เราแต่ว่างบส่วนใหญ่เราจะได้จากกศน.
กศน ค่ะค่ะ
ของตำบลห้วยยอดขอขอบคุณนะคะ
อ๋อค่ะ ค่ะค่ะค่ะจะเห็นได้ว่ากลุ่มนะคะเป็นมิตรที่ดีกับกศน.ตำบลห้วยยอดของเรานะคะซึ่งตรงนี้ค่ะการทำงานร่วมกันในพื้นที่กับเครือข่ายไม่ว่าจะเป็นเทศบาลก็ดีซึ่งได้อำนวยความสะดวกในด้านสถานที่นะคะที่ให้กลุ่มได้มีการพบปะแล้วก็ได้มีการ เรียนรู้แล้วก็มาทำกลุ่มอาชีพตรงนี้กันนะคะค่ะทีนี้เรามาดูผลิตภัณฑ์สักนิดค่ะว่าผลิตภัณฑ์ของกลุ่มเนี่ยเรามีอะไรบ้างจากที่ว่าสมาชิกของเราได้มาทำงานร่วมกันเนี่ยอยากให้คุณกัญญาได้แนะนำผลิตภัณฑ์ของที่นี่ค่ะ
เดี๋ยวก่อนอื่นก็ต้องคุยเรื่องที่มาของ
ค่ะผลิต
กว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์คือในกลุ่มเราจะมีคณะกรรมการนะแล้วก็มีการ
กว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์นะคะ
กรรมการแต่ละ
วางแผนค่ะ
แผนกวางแผน
ค่ะ วางแผนร่วมกัน
แล้วก็มีจัดทำแล้วก็จำหน่าย
ค่ะ ค่ะ
นะประเดี๋ยวก็จะเจอแต่ละแผนกเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่ามันเป็นที่มาที่ไปอย่างไรนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะวันนี้จะเห็นว่ามีการทางสมาชิกกลุ่มได้นำผลิตภัณฑ์มาให้เราชม หลากหลายทีเดียวค่ะ ในส่วนของการคิดและก็พัฒนาต่อยอดอาชีพในการทำกระเป๋าผ้านะคะอยากให้คุณกัญญาแนะนำค่ะว่า เรามีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างค่ะ
ชิ้นงานแรกของกลุ่มที่เราทำมาตั้งแต่แรกนะยืนพื้นนะตั้งแต่ เราเป็นลายผ้าปะเต๊ะเนี่ยค่ะ แล้วก็จะขายจะจำหน่ายเป็นผืน
ค่ะ
ออกจำหน่ายเป็นแบบนี้ก็นำไปตัด เป็น กระโปรง
ค่ะ
ชุดเซ็ตก็ได้นะคะสำหรับวัยรุ่น
ก็ค่ะก็ถือว่าไม่ได้ทำกระเป๋าอย่างเดียวแต่มีการพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์อย่างอื่นด้วยค่ะ
ไม่ แล้วก็ ค่ะ แต่ถ้าเป็นสมาชิกเอาตัวนี้ไปตัดมาใส่เราก็ต้องมีนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเอาเศษนั้นก็มาทำเอาเศษส่วนที่เหลือเราก็มาทำเหมือนกระเป๋าหยดน้ำ
ค่ะ ค่ะ เรียก เมื่อกี้ทางสมาชิกบอกว่าเป็นกระเป๋าหยดน้ำ
ค่ะกระเป๋าหยดน้ำ
นะคะซึ่งเป็นกระเป๋าที่สามารถที่จะใส่สิ่งของอเนกประสงค์ได้เยอะทีเดียวนะคะค่ะ
ค่ะ ถ้าเศษเล็กเศษน้อยก็เอามาทำเนี่ยพวงกุญแจนะคะ
พวงกุญแจ ค่ะ ค่ะ
เศษเล็กเศษน้อย
ค่ะ
มีดอกแก้ว
ค่ะ
ดอกแก้วอันนี้ดอกแก้วกับส่วนมากตำดอกแก้วกับดอกทิวลิป
ค่ะ ค่ะ
เป็นของจำรวยนำไปใช้ในงานแต่งงานนี่มีออเดอร์มาเยอะนะ
จะเห็นว่ามีการคัดเลือกลายผ้าที่มีลายความเป็นไทยอยู่ด้วยความเป็นท้องถิ่นของที่นี่นะคะถือว่าเป็นแนวคิดที่สุดยอดมากเลยค่ะเพราะว่า
ค่ะความเป็นไทย เน้นท้องถิ่นค่ะ ค่ะ ค่ะแต่แรกๆเราจะเน้นปาเต๊ะ
มีการส่งเสริม ค่ะ
หลังๆก็
ค่ะ
มีเศษของพวก ท้องถิ่นอื่นเราก็ใช้
ค่ะ ค่ะค่ะ
อนุรักษ์อย่างนี้
ค่ะ มีตัวไหน
อันนี้ก็เหมือนกันนี่ก็ปาเต๊ะค่ะ
ค่ะ ค่ะอันนี้เรียกว่าเป็นกระเป๋าของกลุ่ม
นี่ก็ปาเต๊ะ ฟิ น ใช้มือหมดเลยไม่ใช้จักร
ค่ะ ค่ะ ก็คือว่า
นั่งมา
เรียกว่าทำมือหมดทั้งชิ้นเลยนะคะ
ทำมือหมดค่ะ
ค่ะ
ทำมือหมดเลย
เราก็ทราบประวัติที่มาที่ไปของกลุ่มพอสมควรแล้วนะคะถ้าอย่างนั้นวันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการทำกระเป๋าผ้า ด้วยผ้าปาเต๊ะกันสักหนึ่งชิ้นนะคะค่ะ วันนี้เราก็จะมาดูวิธีการทำกระเป๋าผ้า เพ้นลายผ้าปาเต๊ะกันนะคะค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูการสาธิตกันค่ะ ค่ะสวัสดีสมาชิกทุกท่านค่ะค่ะจะเห็นว่าวันนี้เรามาอยู่กับสมาชิกที่จะสาธิตวิธีการทำกระเป๋าเพ้นลายผ้าปาเต๊ะแล้วนะคะทุกท่านก็มาด้วยสีหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสกันนะคะค่ะวันนี้จะสาธิต
เอาหวัดดีใหม่นะ
วิธีการทำกระเป๋าผ้าลายปาเต๊ะนะคะวันนี้เราจะทำกระเป๋าพิกเป๊กนะคะพี่กัญญาคะ
กระเป๋าปิ๊กแป๊กค่ะ ค่ะ มี
ค่ะ
พี่อาลีจะสาธิตการลงสี
ค่ะ ค่ะ
ลายผ้าปาเต๊ะนะคะ
ค่ะ
แล้วมีน้องสุวิมลกับน้องสุนันทาเนี่ยจะเข้า กระเป๋าปิ๊กแป๊ก
ค่ะ
ให้ดูว่าเตรียมวัสดุอุปกรณ์ขั้นตอนนั้น
ค่ะทีนี้อันดับแรกเลยสิ่งที่เราจะต้องเตรียมในการทำกระเป๋าลายผ้าปาเต๊ะนะคะสิ่งที่เราต้องเตรียมคืออันดับแรกคือเป็นอะไร
เตรียมหา
ค่ะ
ผ้าถุงนะคะ
ผ้านะคะก็คือ
ผ้า
ผ้าปาเต๊ะนะคะ
แล้วก็เตรียมสี
แล้วก็ ค่ะ
แล้วก็ผู้การ
ลูกการ
ก็วัสดุในการเขียนนะคะ
ค่ะ ค่ะ การที่เราจะออกแบบกระเป๋าสักใบเนี่ยลายผ้านี้มีส่วนสำคัญไหมคะ
ก็มีส่วนนะคะ
ค่ะค่ะฉะนั้นเราต้องเลือกลายผ้าให้เข้ากับรูปแบบของกระเป๋าด้วย
ค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะดังนั้นเรามาดูรายละเอียดกันเลยค่ะว่าวิธีการเริ่มต้น ในการ ทำกระเป๋าผ้าเนี่ย ต้องเริ่มต้นยังไงบ้างค่ะ
ทำกระเป๋าผ้านะ
ค่ะค่ะ
ก็จากเขียนลายจากที่ถ้าเราเขียนลายลงในผ้าปาเต๊ะแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราไม่นำไป เย็บเป็นเสื้อผ้า
ค่ะ
ก็งมเราก็มาทำกระเป๋าเลยได้ทั้งหมดเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะค่ะ
จาก ก่อนที่จะมาทำเป็นผืนถ้าเราจะ ตัดตำกระเป๋าปิ๊กแป๊กนะคะ เราสร้างแบบแล้วเรามาเขียนตอนเป็นรูปแบบกระเป๋าเลยนะ
ค่ะ
ไม่ต้องไปนั่งเขียนทั้งหมดอย่างนี้
ค่ะ อ๋อค่ะเรามีการสร้างแบบขึ้นมาก่อนนะคะ
นะคะ เนี่ยสร้างแบบตามชิ้นงานค่ะ
ค่ะนี่คือแบบนะคะ ค่ะ
แล้วก็เรามาใส่เหมือนลูกนี้ค่ะมาเขียน
ค่ะ ค่ะ
จากการที่เรา
ค่ะ
สร้างแบบ
ค่ะอ๋อค่ะ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสุวิมลเกตก้องอาภานะคะ เราเริ่มทำกระเป๋าบิ๊กแพ็คนะคะตอนแรกก็มีแบบก็เป็นกระดาษธรรมดานะคะ2ชิ้นจะเป็นชิ้นหน้ากับชิ้นหลังนะคะแล้วก็ส่วนนี้เป็นส่วนก้นกระเป๋า1ชิ้นนะคะ ผ้านี่ก็ลักษณะเป็นอย่างนี้ค่ะ แล้วก็มันจะมีใยสังเคราะห์
มีสังเกาะ
จะเป็นแผ่นรองอยู่ด้านล่างอันนี้ก็ชิ้นหนึ่งแล้วก็ อันนี้ก็2ชิ้น นะคะ แล้วก็จะ มีผ้าซับในอีกเหมือนกันเลย ตัวกระเป๋าก็2ชิ้นคืออันนี้นะคะเป็นซับในแล้วก็ด้านล่างก็1ชิ้นเหมือนกัน นะคะ ครั้งแรกเขาใช้ใยสังเคราะห์นี่เอามาติดกับผ้าที่เราใช้ทำกระเป๋าแล้วก็เย็บติดกัน เย็บติดกัน ทั้งสองด้านทั้งหน้าทั้งหลังนะคะแล้วก็ส่วนก้นกระเป๋านี้ก็เหมือนกันก็เย็บ ใช้เนาอะค่ะใช้วิธีเนาให้ติดกันกับใยสังเคราะห์ แล้วก็ต่อ มานี่เราอาจจะใช้วิธีควินก็คือ ยึดไอตัวผ้ากับใยสังเคราะห์ ควิน อาจจะควินตามลายก็ได้หรือว่าใช้เย็บเป็นตารางก็ได้นะคะ ใช้เย็บเป็นตารางก็ได้แต่อันนี้ใช้วิธีควินค่ะทำให้ลายผ้านี้มันจะนูนขึ้นอันนี้ก็เป็นผ้าถุงเหมือนกันนะคะเป็นผ้าสลุงเหมือนกัน
ปาเต๊ะ
เป็นผ้าปาเต๊ะเหมือนกันแต่เป็นผ้าปาเต๊ะลายทอง อันนี้ใช้วิธีควินถ้าดูใกล้ๆนี้จะเห็นว่าลายมันนูนขึ้นมานะคะเนี่ย เราใช้วิธีควิน แล้วต่อมาพอเราควินเรียบร้อยอันนี้ยังไม่เสร็จเรียบร้อยนะคะวิธีต่อมาเราก็ใช้ซับในผ้าซับในนี่เย็บติด ตัวที่เราควินไว้หรือว่าเนาไว้นะคะเราก็ใช้ซับในนี่เย็บอีกเย็บทับอีกทีหนึ่ง ใช้เย็บด้านนอกนะคะใช้เย็บด้านนอกอันนี้ด้านในกับด้านในนี่จะประกบกันแล้วก็เย็บด้านนอก เราก็เว้นช่องว่างไว้สำหรับ
พลิก
พลิ
ด้านใน
กด้านพลิกมันออกมา อันนี้ก็เหมือนกันด้านหน้าด้านหลังจะทำเหมือนกันแล้วชิ้นตรงก้นก็ทำเหมือนกันเลยค่ะใช้ผ้าซับในเย็บติดกัน แล้วก็เว้นช่องว่างไว้สำหรับพลิกด้านนอกออกมา
ให้มันออกมาเป็นแบบนี้
ค่ะ แล้วก็พอ เราเย็บเสร็จพลิกเสร็จตรงนี้เราก็ใช้วิธีเนาติดกันตรงปากอะค่ะแล้วก็เอามาประกอบวิธีประกอบก็ ใช้ชิ้นหน้ากับ ใช้ คือเราจะวัดไอ้ก้น
ตรงกลาง
วัดตรงกลาง แล้วก็ชิ้นหน้าก็วัดให้ตรงกลางให้มันตรงกันแล้วก็ใช้วิธีประกบ ใช้ ชิ้นก้นกับชิ้นหน้าประกบอีกด้านหนึ่งก็ใช้ชิ้นหลังกับก้นประกบกันแล้วก็ตอนแรกครั้งแรกเราก็ใช้วิธีเนาติดมันก่อน ทั้งหมดเลยค่ะ พอออกมาเป็นรูปเรียบร้อยตรงนี้ยังไม่มีหูนะคะเราก็ใช้หูกระเป๋าเนี่ยค่ะเป็นหูกระเป๋า เย็บเข้าไปในรูมันจะมีรูอยู่ทุกตลอดเลยค่ะทั้งหน้าทั้งหลังเลยถ้าออกมาเสร็จเรียบร้อยมันก็ลักษณะแบบนี้เลยค่ะ
เข้าหูหลังก้น อันสำเร็จ
ค่ะอันนี้จบวิธีทำกระเป๋าบิ๊กแพ็คนะคะ
ค่ะสำหรับท่านผู้ชมที่ติดตามในวันนี้แล้วอยากที่จะติดตามต่อหรือว่าอยากจะรู้เทคนิคเพิ่มเติมนะคะในการ ทำกระเป๋าเพ้นลายผ้าปาเต๊ะนะคะหรือว่าอยากจะอุดหนุนสินค้าก็สามารถติดต่อได้ที่ไหนบ้างคะค่ะก็จะขอเรียนเชิญท่านเลขากลุ่มนะคะพี่ชันธนาจิรสกุลนะคะได้ให้ข้อมูลการติดต่อค่ะเรียนเชิญค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องพิม ค่ะสำหรับท่านผู้ชมนะคะที่สนใจผลิตภัณฑ์ของกลุ่มต้องการที่จะ สั่งซื้อนะคะหรือว่ามาเรียนรู้เกี่ยวกับการเพ้นลายผ้าปาเต๊ะหรือการทำผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะสามารถติดต่อได้ โดยตรงที่ กลุ่มเพ้นลายผ้าปาเต๊ะนะคะเบอร์โทร 0937548125 ค่ะหรือว่าติดต่อผ่านไลน์นะคะเบอร์โทรไลน์ก็คือ 0616245935 ค่ะ หรือติดต่อทางเพจนะคะเป็นเพจของกศน.ห้วยยอดนะคะมาที่คุณครูอุ่มหรือคุณครูจิ๋วนะคะ หรือติดต่อมีอีกหนึ่งช่องทางก็คือเพจจันอยากขายนะคะเบอร์โทรก็คือ 0896483595 อย่าลืมนะคะสนใจติดต่อมาได้ค่ะตามเบอร์ที่แจ้งไว้ให้ทราบนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะพี่จันทนาค่ะค่ะตอน ช่วงปิดท้ายรายการในวันนี้ไม่ทราบว่าพี่กัญญาจะฝากอะไรไว้กับทางสมาชิกกลุ่มไหมคะเรียนเชิญค่ะ
ค่ะค่ะ สุดท้ายนี้ทางกลุ่มเป็น ลายผ้าปะเต๊ะ ตำบลห้วยยอด กราบขอบพระคุณ เทศบาลตำบลห้วยยอดที่ได้ให้การสนับสนุนสถานที่ให้กลุ่มได้ไปฝึก โดยการ ช่วยเรื่องน้ำประปาและไฟฟ้า ส่วนงบประมาณ ได้ รับการสนับสนุนจากกศน.ตำบลห้วยยอดทางกลุ่มกราบ ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งที่ทางกศน.ตำบลห้วยยอดได้ให้การสนับสนุนด้วยดีตลอดมาและ คิดเป็น หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคงได้รับการสนับสนุนด้านงบประมาณจากกศน.ตำบลห้วยยอดตลอดไปนะคะ
ค่ะเป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับท่านผู้ชมที่ติดตามรายการของเราในวันนี้คิดว่าท่านคงจะได้ไอเดียใหม่ๆและสามารถที่จะคิดพัฒนาต่อยอดผลิตภัณฑ์ของท่านได้นะคะค่ะในวันนี้รายการของเราก็ได้หมดเวลาลงแล้วดิฉันก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ